เดินทางทั่วทิศเกาะติดวิถีชุมชนย่ำเท้าไปกับผมต้อยสามารถครับ
ก็ในโซนนี้ถือว่าเป็นโซนที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าหลายคนนะฮะอาจจะมาแต่ว่าถ้าเรามาแล้วเราไม่รู้เรื่องราวเลยมันก็ เราก็ศึกษาไม่แข็งเอ้ยถ่องแท้นะครับ
ไม่ไม่ฟิน
อ่าอย่างนี้ให้ดรได้พูดนิดนึงว่าที่มาที่ไปจุดตรงเนี้ยโซนเนี้ยมันยังไงบ้าง
นะครับ ห้องนี้เป็นอีกห้องหนึ่งนะครับเป็นส่วนหนึ่งของห้องพม่านะครับอย่างองค์ประธานเนี่ยเป็นพระ พระพม่านะครับศิลปะอมรปุระทำสมัยมันดาเลนะก็ประมาณสองร้อยปี
อืม
นะครับของปางสายญาติของพม่าเป็นไม้ท่อนเดียว
อ๋อนี่คือนี่คือไม้ใช่ไหมฮะ
แกะจากไม้ท่อนเดียวทั้งแท่งเลยครับไม่มีประกอบ
อ๋อ
นะครับท่านมาพร้อมกับองค์ข้างหน้าอีกองค์หนึ่ง นะครับส่วนที่เห็นอยู่ข้างล่างที่เป็นตุ๊กตาเนี่ย
อืม
นี่ไม่ใช่ตุ๊กตาประดับนะ
บ่ บ่งบอกถึงอะไรฮะตรงนี้
ไม่ใช่ประดับเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่ของพม่าสมัยก่อนพระพุทธศาสนาเนี่ยพม่านับถือผีป่าเจ้าพ่อเจ้าแม่เหมือนเจ้าแม่พระโขนงบ้านเราอย่างเงี้ยนะครับ
อืม อืม
เนี่ยอย่างองค์ซ้ายมือเนี่ยก็คือบุเรงนององค์ขวามือคือตะเบงชเวตี้ถ้าเกิดกษัตริย์เขาที่ดังๆเก่งๆก็พอสวรรคตแล้วก็เป็นเทพเป็นเจ้าของเขาไป
เป็นเทพเป็นเจ้าไปนะฮะอืม
ครับเพราะนั้นเนี่ย ก็แต่ละองค์เนี่ยจะมีคุณสมบัติพิเศษต่างๆกันก็ถ้าอยากทราบต้องไปอ่านหนังสือที่คุณพ่อเขียน
อืมมันมีเรื่องราวที่น่าสนใจเยอะ
นะครับ เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจเยอะแยะไปหมดนะครับแล้วห้องนี้ก็จะมีพระพุทธรูปในทุกยุคทุกสมัยของพม่าเนี่ยตั้งแต่สมัยพระกาฬนะครับจะหน้าตาปากจิ้มลิ้มจิ้มลิ้มนะครับหน้างุมๆนะครับไปถึงสมัยมันดาเลซึ่งเป็นสมัยที่ใหม่ที่สุดของพม่าก่อนที่ถูกยึดโดยอังกฤษนะครับก็จะมีชิ้นงานอยู่ข้างในเนี่ยทั้งหมดเลยแล้วก็จะมีระฆังนะครับ
อืม อืม ครับ อืม อ่า
ถ้าใครมาที่นี่ไม่ได้สั่งสั่นระฆังเนี่ยก็เหมือนกับยังมาไม่ถึง
อืม
ครับเป็นระฆังนะครับของกษัตริย์มอญทำด้วยเงิน
มีเงินแท้
ครับเสียงเพราะมากนะครับมาถึงอธิษฐานขอพรนะครับทำบุญขอพรแล้วก็สั่นระฆัง
ๆเอาล่ะเดี๋ยวผมต้องไปสั่นระฆังว่าจะมีความไพเราะกังวานขนาดไหน
นะครับ ครับผมเชิญครับ
ไปด้านหลังผม เดี๋ยวเราผมจะลั่นระฆังดูว่าจะมีเสียงไพเราะกังวานขนาดไหนนะเพราะว่าเขาบอกว่าถ้าไม่มามาที่นี่แล้วถ้าไม่ได้ลั่นระฆังนะฮะถือว่ามาไม่ถึงฟังครับ เป็นไงฮะท่านผู้ชมนะฮะเสียงอย่างนี้เลยนะฮะ กังวาน เพราะมากครับอันนี้คือระฆังของพม่า
ของกษัตริย์มอญที่พม่า
กษัตริย์มอญพม่าลูกนี้ก็เป็น ร้อยเป็นร้อยร้อยโลนะ
หลายร้อยโลครับหลายร้อยโล
หลายร้อยโลมากสวยงามมากฮะแต่ดูนะฮะ อันนี้ทำอย่างมาตรฐานเลยทีเดียว นะอันนี้ก็จะเป็น
เป็นเหล็กทั้งแท่ง
อ่าเป็นเหล็กทั้งทั้งแท่งเลยนะนี่ก็เป็นระฆังรูป
เป็นระฆังเงิน
เป็นระฆังเงินนะฮะจะมีอักษรเขียนไว้
มี อักขระภาษาบาลีครับคือเนี่ยอ่านเนี่ยจะบอกว่าเป็นของกษัตริย์องค์ไหนถ้าใครอ่านภาษาบาลีออกนะครับส่วนข้างล่างเนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าบทบทสวดมนต์
อ๋อ
คือคนพม่าเนี่ยเขา ถือว่าถ้าสั่นระฆังประเภทนี้จะเหมือนกับสวดมนต์หนึ่งบทเลย
อื
เป็นการ
ม
มนตราก็จะแผ่ออกมาตามเสียงระฆังเพราะเขาถึงต้องทำเสียงดีๆลูกนี้ลูกนี้เสียงดีมากครับ
โอ้โหเสียงลูกนี้เสียงเสียงดีมาก ห้องนี้เองก็ถือว่าเป็นห้องที่น่าสนใจห้องหนึ่งนะครับเป็นห้องจัดแสดงเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่น
ครับผม
นะอย่างท่านดรบอกผมนะครับว่าของทุกอย่างในนี้นะครับมันอยู่ในยุคยุคเรานี่แหละนะในสมัยเราเนี่ยเหมือนจะจับต้องได้
แต่ก็ไม่มีแล้ว
แต่ก็ไม่มีแล้วมันก็เป็นที่ นักสะสมเดี๋ยวนี้เริ่มเริ่มแล้ว
เริ่มสะสมกันแล้วครับคือเป็นเป็นสิ่งที่
เริ่มสะสมกันแล้ว
เราเคยเห็นตอนเด็กๆอาจจะไม่ได้ใช้เองฮะอายุไม่ถึง
อืม
เหมือนก็คือเหมือนมีความคุ้นเคยแต่พอหันไปดูรอบตัวไม่มีซะแล้วนะครับอย่างเช่น
ครับ มันไม่มีมัน
กองยาว เนี่ยเราก็เคยเห็นกองยาวกันเยอะแยะแต่พอมาเห็นอันนี้บอกทำไมมันยาวจัง
อืมอืม ใช่ เอออันนี้คือกองยาวแท้ฮะ
อันนี้ยาวกองยาวของแท้นะครับต้องใช้สองคนหิ้วแล้วคนที่สามตี
ครับก็จะเห็นได้ว่านะฮะมีเครื่องฝัดข้าวในมีเครื่องถ่ายกล้องถ่ายรูป
ก็คือระนาดนะครับ ของถ่ายรูปสมัยก่อนมีกระต่ายขูดมะพร้าวนะครับซึ่งเป็นกระต่ายจริงๆไม่ใช่ทำจากสัตว์ที่เรียกว่ากระต่ายเขาแกะเป็นรูปกระต่ายนะครับมีระนาด
อืม อืม เครื่องดนตรีต่างๆอืม
เครื่องดนตรีต่างๆนะครับซึ่งเราก็ยังเห็นกันอยู่นะครับอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของโอ่ง นะครับโอ่งเนี่ยเป็นสิ่งคู่บ้านคู่เมืองเราเลยนะ
อืม
เรามีโอ่งไว้ในบ้านใส่น้ำกินน้ำใช้นะครับ
สมัยก่อนสมัยก่อนนี่ก็ต้องพึ่งพาโอ่งน้ำ
ก็ต้องพึ่งพาโอ่งกันมากนะครับเพราะว่าเขาไม่มีฝนเทียม
อืม
นะครับก็ฝนตกเมื่อไหร่ต้องเก็บใส่โอ่ง
เอ๊ะทำไมรูปทรงแปลกๆตรงนี้
รูปทรงจริงๆแล้วสมัยก่อนโอ่งแบ่งเป็นรูปทรงสองแบบ
เป็นยังไงฮะ
หนึ่งคือตัวเมียสองคือตัวผู้นะครับ
มีนั้นมีอย่างนั้นด้วย
ถ้าตัวเมียเนี่ยเขาจะเป็น จากปากโอ่งนี่จะแบนแล้วก็สอบลงมาข้างล่าง
อ๋อก็ก็คืออันนั้น
คืออันเนี้ย
อันลูกใหญ่
ลูกใหญ่เนี่ยฮะสองลูกเนี่ยจะเป็นตัวเมีย
อ๋อถ้า
ถ้าเป็นตัวผู้เนี่ยตรงเขาเรียกตรงไหล่มันเนี่ยจะเอียงลงมาเลยแล้วจะไปสอบตรงพุงอ่ะเหมือนลงคนลงพุงอ่ะ
อ๋อ แล้วก็ยาวลงมา
แล้วก็สอบลงมา
ก็ก็เหมือนลักษณะ
ก็เหมือนเนี่ย
อ๋อ
นี้นะครับ ซึ่งในในสมัยก่อนเวลาทำโอ่งเนี่ย เผาหนึ่งร้อยใบเนี่ยถ้าเป็นตัวผู้ก็ได้สักเก้าสิบ
ครับ
แต่ถ้าเป็นตัวเมียเนี่ยได้ใบเดียวก็บุญแล้ว
ทำไมฮะ
เพราะว่าตรงข้างบนที่มันเป็นปากเนี่ยฮะพอเผาเสร็จเนี่ยดินมันหดตัวแล้วมันยุบแตกหมด
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นผู้หญิงจะมีค่าเมื่อเป็นโอ่งนะครับ เพราะว่า
อืม เปรียบกันอย่างนั้นเลย
เปรียบกันอย่างนั้นเลยซึ่งจริงๆที่นี่เราก็มีสวนโอ่งอยู่ข้างนอกอีกจะเห็น โอ่งที่เห็นใบใหญ่เนี่ยเป็นโอ่งแปดร้อยปีนะครับสมัยสุโขทัย
ครับ
ตัวเมีย
อืมอืม
ส่วนตัวผู้เนี่ยอยู่ข้างนอกตากแดด
ตากแดดอยู่
นะครับเป็นรุ่นเดียวกันส่วนองค์ที่โอ่งที่เห็นเป็นรูปเหมือนซาลาเปาอันนี้ครับเป็นโอ่งสมัยพุกามของพม่าพันกว่าปี
อืม
นะครับ
คือก็มีเรื่องเล่ามีที่มาที่ไป
ครับ
นะตรงนี้เป็นเรื่องของการสะสมนะ
มันเริ่มสะสมถ้าใครอยากจะเริ่มสะสมอะไรก็มาดูเป็นตัวอย่างได้เพราะว่าเป็น
อืม
สิ่งที่คุ้นเคย แต่เริ่ม
แต่ว่าหายาก
หายากที่จะจับต้องแล้วครับ
หายากมากอืม
ก็เราก็เก็บสะสมไว้เหมือนกันเพราะอีกไม่นานก็เป็นของเก่า
ของเก่า
เป็นวัฒนธรรมเราที่จะเริ่มเปลี่ยนไปมันไม่ได้สูญสลายมันแปลแปรรูปไปเป็นรูปอื่น นะครับ
อืมเอา
ก็เดี๋ยวจะพาไปไหว้พระข้างนอกครับ
เอาละครับมาที่นี่แล้วนะครับก่อนจะจบก่อนจะจากกัน
ครับ
เราไปไหว้พระกันด้านนอกบ้างกันดีกว่าครับ
ครับผมเชิญครับ
ท่านผู้ชมครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดสำคัญที่ออกจากพิพิธภัณฑ์ออกมาเล็กน้อยนะเป็นจุดที่ท่านดอกเตอร์บอกว่าจุดนี้ก็ถือว่าเป็นเทพเป็นองค์เจ้าอะไรต่างๆที่ว่าเราสามารถที่จะบูชากราบบูชาได้ นะโอ้โหสวยเหมือนกันนะด้านหลังเรานะฮะก็อย่างที่พูดมายังมีองค์อะไรที่เห็นจัดแสดงอยู่
ก็คือ เนื่องจากทุกท่านได้ชมพิพิธภัณฑ์ไปแล้วเนี่ยจริงๆเราชมยังไม่ถึงครึ่งด้วยนะครับ
อืม อืมก็
ได้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์
<laughs> ใช่
นะครับก็คืออิ่มอิ่มเอิบกับพุทธศิลป์แล้วเนี่ยคนก็เกิดศรัทธาอยากจะบูชาอยากไหว้พระ
ไหว้พระ ไหว้พระไหว้เจ้าอืม
ทางเรา ไหว้พระไหว้เจ้าเนี่ยทางเราก็เลยนำบางองค์นะครับนี่จะเป็นศาลเจ้าศาลเจ้าแม่กวนอิมนะครับมีเจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่เป็นประธานอยู่ข้างบนนะครับ
ครับอืม
แล้วก็มีเทพเจ้าจีนต่างๆนะครับตั้งแต่ตัวเราเอี้ยลิ้มเจ้าแม่ลิ้มกอเนียวเจ้าแม่กวนอิมอยู่ทางนี้นะครับแล้วก็เจ้าแม่ทับทิม
ครับ
นะครับแล้วก็เจ้าพ่อกวนอูแล้วก็มีเป็นที่ประดิษฐานของพระพรหมพระพรหมองค์นี้เนี่ยอายุสองร้อยปีนะครับเป็นสร้างตั้งสมัยรัตนโกสินทร์รัชกาลที่หนึ่ง
อืม อืมที่
นะครับแต่ศิลปะอินเดียนะครับถ้าสังเกตดีๆเนี่ยท่านจะมีหงส์
อืม
พระพรหมสมัยใหม่ไม่รู้เขาเอาหงส์ท่านไปไว้ที่ไหนกันนะครับ
อ๋อเหรออ๋อนี่คือข้าวของเก่าจะมีหงส์ใช่ไหมอืม
ก็จะมีหงส์ตั้งอยู่นะครับแล้วข้างหลังก็จะเป็นสวนโอ่งนะครับซึ่งจะเห็นโอ่งตัวผู้
อืม ที่เราพูดไป
ที่เราพูดไปเนี่ยอยู่ที่นี่ครับก็คือ
อ่าพูดไปอยู่ที่นี่เอามาเอามาตากแดดว่างี้เถอะ
อ๋อดักแดด
<laughs> เอามาตากแดดนะเอ๊ะอย่างนี้ถามคุณณัฐพลนิดนึงว่า ตรงนี้แล้วเนี่ย เราจะมายังไงได้บ้าง
อ๋อจะมาพิพิธภัณฑ์นี่ง่ายๆนะครับคือออกจากมอเตอร์เวย์ทางนะครับเข้าชัยพรวิถีนะครับแล้วก็
อืมอืมอืม
หรือเข้าพรประภานิมิตก็ได้ตรงมาหาเทศบาลเมืองหนองปรือ
อ๋อ
นะครับหรือวัดสุทธวาส
ครับ
ห่างกันประมาณเจ็ดร้อยเมตรถึงไหมฮะเจ็ดแปดร้อยเมตรนะครับขับตรงเข้ามานะครับก็จะถึงจะเห็นเทวาลัยพระพิฆเนศวรนะครับอยู่ข้างหน้าซึ่งเปิดให้บุคคลทั่วไปเข้าไม่เก็บไม่เก็บเงินตรงนั้นไปให้บูชาเป็นพระพิฆเนศพันปีนะครับแล้วก็มาถึงตัวพิพิธภัณฑ์นะครับ
เจ็ดแปดร้อยเมตรอยู่อืมอืม อืม อืม อ๋อ ครับ ที่ตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายยังไง
อ๋อก็เป็นค่าน้ำค่าไฟให้ทางพิพิธภัณฑ์นะครับก็คือ
อืม
ค่าเข้าเนี่ยถ้าเป็นคนหนองปรือนะครับหนองปรือ
อืม
โชบัตหนองปรือเทสโก้โลตัสเราก็ถือว่าได้แล้วล่ะ
<laughs> ได้แล้ว
ก็หนึ่งร้อยบาทนะครับแต่ถ้าเป็นคนไทยนอกหนองปรือเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ
อืม อืม
แล้วก็ถ้าเป็นฝรั่งเนี่ยก็จะสามร้อยบาทแต่ฝรั่งในหนองปรือก็ร้อยเดียวเหมือนกัน
โอ้ถ้าเป็นฝรั่งต่างต่างชาติที่อยู่หนองปืนเนี่ย
ชาวต่างชาติที่อยู่หนองปรือนะครับก็ร้อยเดียวเหมือนกันนะเพราะเขาเสียภาษีให้เรา
ร้อยเดียวนะฮะ ครับ
เราก็ร้อยเดียวก็ร้อย
อืม
นะครับก็เป็น ค่าน้ำค่าไฟนะครับให้ดูแลเพื่อเก็บรักษา โบราณวัตถุต่างๆเหล่านี้นะครับ
อืม ครับก็นี่ก็คือเรื่องราวอันดีๆนะครับส่วนหนึ่งเองที่ ผมท่านดรได้พาผมไปนะครับมันมีเรื่องราวเยอะแยะมากมายมันมีศิลปะในยุคสมัยต่างๆนี่อีกเยอะแยะที่เราไม่ได้เข้าไปถึงหลายๆคนนะฮะที่อาจจะมาเที่ยวชมนะฮะอย่างที่ท่านดรบอกนะฮะว่า มีอะไรบ้างก็ไม่ห่างไม่ไกลจากเทศบาลเมืองหนองปืนนะครับไปเข้ามาที่นี่นอกจากจะตรงนี้แล้วก็ยังมีการเดินทัวร์ทำทัวร์ให้นักท่องเที่ยวได้
ครับ นักท่องเที่ยวมันได้อีก
ได้เที่ยวอีกอืมก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับอยู่ใกล้ๆบ้านเรานี่เองนะครับยังไงคะนะฮะหลายท่านที่อาจจะมาสัมผัสของจริงอาจจะมาดูของที่ล้ำค่าเรียกว่าเป็นวัตถุสมบัติที่มันหาไม่ได้แล้ว
ใช่ครับ
มันเป็นการสร้างสมขึ้นมา สี่ห้าสิบปีเนี้ยมัน
นะก็ใช้เวลาสี่สิบปีชั่วชีวิตคุณพ่อนะครับ
อืมชั่วชีวิตของคุณพ่อของท่านดอกเตอรเอง
ของ ครับผมก็เพื่อที่แล้วก็มาให้ให้ดูได้ชมกันเป็น
อืม
วิทยาทานแล้วก็เป็นการเก็บรักษามรดก
ครับ ครับ
และวัฒนธรรมของประเทศไทยนะครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้รายการย่ำเท้าต้องขอขอบคุณนะฮะท่านดรกนพล
ครับ
โรเพชรรัตน์นะฮะท่านที่ดูแลอยู่ตรงนี้นะครับที่ให้เรามีโอกาสได้มาสัมผัสกับสิ่งล้ำค่าที่อยู่ที่นี่นะฮะขอบคุณท่านมากครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับรายการย่ำเท้านะครับต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนเราจะไปไหนนะครับติดตามชมนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ